ษกค่ะ ช่วงนี้จะมีโอกาสมีโชคในเรื่องของการบุกเบิกงานใหม่หรือการทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น นะคะ การได้งานใหม่เกิดขึ้นได้ บางท่านกำลังจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะ เงินก็น่าจะหนึ่งแหละมาจากน่าจะมาจากความสามารถของคุณด้วยในการแสวงหาเงินอีกหนึ่งช่องทางรายได้เสริมต่างๆนะคะ อาชีพเสริมต่างๆนะคะ ส่วนบางท่านก็จะมีโชคกับคนใกล้ตัวได้ไหมได้ด้วยนะคะ กับการติดต่อการสื่อสารอะไรประมาณนั้น ใครทำอาชีพนะคะ เกี่ยวข้องกับออนไลน์ต่างๆนานาช่วงนี้นะคะ จังหวะมานะคะ ช่วงนี้จังหวะมา แต่ก็ จะมองในมุมมองว่าใครที่ต้องติดต่องานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลอย่างเงี้ยนะคะ การต่างประเทศหรือคุณจะต้องมีเกณฑ์การเดินทางที่ไปเกี่ยวข้องกับงาน การติดต่อเจรจาการงาน การติดต่อเจรจาอะไรก็แล้วแต่ ก็จะนำพาโอกาสความโชคดีมาสู่ชาวพฤษภนะคะ ชาวพฤษภค่ะบ้านบางท่านอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ นะคะ หรืออาจจะมีช่วงจังหวะที่คุณที่อย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือ คุณอาจจะมีเกณฑ์การไป ไปนอนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยได้หมดทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ภายในบ้านก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรเอ่ยความวุ่นวายนิดนึงได้ หรือคุณอาจจะมีในเรื่องของไปเกี่ยวข้องกับเอ่อวงศาคณาญาตินะคะ ขอขยายค่ะ เอ่ออาจจะมีในเรื่องของการเกี่ยวข้องวงศาคณาญาติอะไรประมาณนั้นนะคะ ส่วนเกี่ยวข้องวงศาคณาญาติก็อาจจะเป็นเรื่องของการเงินธุรกรรมการเงินอะไรก็ว่ากันไป นะคะ อ่า ช่วงนี้ในเรื่องของงาน นะคะในเรื่องของงานใครที่ตั้งใจเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณซึ่งเป็นโชค นะคะหรือตัวตนของคุณก็ได้รู้สึกว่าช่วงนี้ฝักใฝ่ในเรื่องของงานจะลุยงานละ นะคะอะไรอย่างนั้นอ่ะใครกำลังอยากจะบุกเบิกงานอะไรใหม่ๆที่มีความที่คุณรู้สึกว่า เอ่องานเนื้องานนั้นนะคะต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายบางทีคุณก็อาจจะ รู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำไปรอดไหมเราจะทำไปไหวไหมอะไรอย่างนั้นแต่มันก็จะเป็นจังหวะที่คุณต้องได้เริ่มนะคะเป็นจังหวะค่ะนะคะส่วนบางท่านก็จะมีปัญหาในสายงานเช่นกันนะคะโดยเฉพาะ โดยเฉพาะเชื่อว่าตั้งแต่ยิ่งตั้งแต่ ดาวอาทิตย์ย้ายมานะคะดาวอาทิตย์จะย้ายมาสิบสี่มีนาคม ก็ควรระวังความกดดันต่างๆนานานะคะในสายงานด้วยนะคะส่วนในเรื่องของโชคนะคะบางท่านกำลังจะมีโอกาสได้อะไรใหม่ๆเข้าบ้าน ซื้อของใหม่เข้าบ้านได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคได้ไหมได้เพราะดาวเกตุสถิตภพปุตตะ นะคะเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้โชคได้หรืออารมณ์ประมาณว่า นะคะอารมณ์ประมาณว่า โชคของคุณตรงนี้คุณอาจจะมีโอกาสนะคะมีโอกาสมีข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอยู่นะคะมีข่าวดีกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนอยู่ได้นะคะตรง